ดีครับวันนี้โทริจะพาทุกคนมารีวิวพัทยาห้องที่บีชบัคครับ ในห้องเตียงก็นุ่มๆแถมมีวิวกว้างๆให้ด้วย ทุกคน ดูทุกคนมี มันวิวเห็นทะเลด้วย วิวเห็นหลายอย่าง ส่วนตอนนี้โทริก็เปิดไฟแล้วนะครับ ส่วนตอนนี้เราก็มาดูห้องรอบๆกัน ห้องน้ำก็มีอ่างด้วยทุกคน ตรงที่นี่ก็ใช้ได้อยู่นะทุกคน แต่ว่าที่นี่ก็มีทีวีด้วยทุกคน แถมมี อะไร แถมวิวมันมีทั้งสระน้ำ แล้วก็ทะเล แถมยังมีอย่างอื่นอีก แถมยังจะมีรถไฟ เหาะแล้วก็รถไฟบินได้ด้วยทุกคน มันอลังการสำหรับโทริมากเลย ว้าว แต่วันนี้โทริก็ยังไม่ได้เล่นสวนน้ำโทริว่าจะไปเล่นสวนน้ำวันพรุ่งนี้ สวนตรงนี้ก็เป็นวันของ ตรงที่อยู่ใกล้ๆสวนน้ำกับสระน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นสไลเดอร์เจ็ดสีที่เด็กเล่นได้ประมาณสีม่วง แต่ว่า มันมีทั้งแต่สีฟ้าเขาปิดนะทุกคน สีเหลืองสูงเด็กเล่นได้ แต่ไม่ค่อยเหมาะกับเล่นแต่โทริลองเล่นสีเขียวก็เร็ว ตอนลงมาเนี่ยหายใจแทบไม่ออกเลย <laughs> ทุกคน เมื่อกี้โทริแล้วทุกคนโทริลองไปเล่นสีม่วงมาแล้ว ก็ช้าแต่ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่หรอก นี่อาจจะเป็นโทริที่ลงมาก็ได้ ส่วนนี้ก็แม่น้องนะคะที่เป็นแม่ของเบลทุกคน แล้วตอนนี้โทริก็ มีเพื่อนชื่อเบลมาด้วย สำหรับคลิปนี้โทริขอตัวลาก่อนนะ ทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องโทริพานั่งรถไฟให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
เสียมากเลยอะจ้ะ